สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูปั๊มน้ำ ประมาณนี้ จะเป็นปั๊มน้ำ ในลักษณะนี้นะครับ แล้ว มีนะครับ มีเคสหนึ่งนะครับ มี ลูกค้านะครับ โทรมานะครับ บอกว่าปั๊มน้ำตัดต่อบ่อยครับ เป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมมี อะไรอยู่แล้ว ผมเอาไว้ถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้างานกันครับว่า ปั๊มน้ำเจ้าตัวนี้มีปัญหาอะไร ตัดต่อถี่แบบนี้จะมีอยู่ไม่กี่สาเหตุครับ ก็คือจะมีถังลม ถังลมเสีย ถังลมรั่ว หรือว่า pressure switch เสียนะครับ แล้วก็อาจจะมีขยะอุดตันที่ระบบภายในท่อ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการถอดถังสีน้ำเงินน่ะถังลมออกไปแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ผมลืมนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมได้เติมลมนะครับ ใช้สูบมือ เติมลมไปที่ถังลมครับ ถังลมตัวนี้ดูดีนะครับ แต่ละยี่ห้อจะไม่มีที่เติมนะ ถ้ายี่ห้อไหนที่ไม่มีที่เติมคือต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นที่เติมแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้แบบของดีๆไปเลยก็ได้ แต่ตัวเนี้ยมันมีที่เติมลมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ สูบมือนะครับ เติมลมเข้าไปที่จุกลมเหมือนเราเติมลมรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ มันจะมีจุกอยู่ข้างหัว เพราะว่าตอนนี้ถังลมตัวนี้ผมเอามาเช็คแล้ว ไม่มีลมเลยนะครับ ลมหมดเลยนะครับ ก็ทำการ ใช้สูบมือนะครับ ในการสูบเข้าไปที่หัวจุกเติมลมนะครับ แต่ละ กระป๋องอ่ะมันจะมีสเปคบอกว่าเติมไปกี่บาร์กี่บาร์อันนี้ประมาณ 1.1 1.2 บาร์ครับ แต่ ในกรณีที่ไม่มีเกจวัดนะทำไงอ่ะผมก็จะเติมไปเลยนะครับ สูบไปประมาณ 2-3 ทีนะครับ เนี่ยอันนี้ผมจะใช้สูบจักรยานนะครับ สูบไปตรงหัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสูบเข้าไปเลยนะครับ แต่ถ้าจะถูดสูบอ่ะให้ถอดออกมาข้างนอกสูบก่อนนะ สูบเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ผมมีอะไหล่สำรองครับ อะไหล่สำรองนี้ตัวนี้ผมก็สูบมาแล้วนะ สูบมาจากบ้านเห็นไหมมันจะเป็นอะไหล่เก่ามันใช้ได้อยู่ เวลาสูบเสร็จแล้วให้เพื่อนๆใช้ดินสอแทงลงไปเห็นไหมแต่ดินสอจะอยู่ประมาณนี้นะของที่ดีอ่ะหรือว่าซื้อมาใหม่ดินสอแทงลงไปแล้วจะตื้นประมาณนี้นะถ้าดินสอหายลงไปข้างล่างหายไปเลยแสดงว่าไม่มีลมหรือว่ามันเสียนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถเติมลมอ่ะเติมลมแล้วเอาดินสอแทงให้มันเข้าตื้นๆอ่ะมันก็จะได้นะครับในกรณีที่มันมีเกจวัดถ้ามีเกจวัดก็ตามสเปคนะครับ 1.1 บาร์ 1.5 บาร์ก็ว่ากันไปตามสเปคที่มันบอก จากนั้นผมก็จะไปเปิดก๊อกน้ำนะครับและก็สังเกตดูนะครับ เครื่องก็จะตัดต่อเป็นปกติแล้วนะครับ ไม่ได้ตัดต่อถี่ๆอย่างกับต้นคลิปนะครับ ก็สังเกตดูจากได้เลยนะครับ ที่ผมไปเปิดก๊อกน้ำไว้ตัวนี้นะ เนี่ยนี่ก็จะเป็นตำแหน่งที่อยู่ของถังลมครับ ถังลมก็บุด หมุนเข้าไปแล้วก็เวลาจะออกก็เหมือนเปิดขวดน้ำอะ หมุนออกมานะครับ หมุนออกมาดูถังลมอะ ถังลมตัวนี้นะครับดูดีๆนะครับเนี่ย ก็ บางตัวจะไม่มีที่เติมนะครับ บางตัวก็จะมีที่เติม แต่ถ้ามีที่เติมแบบนี้จะดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันชัดๆเลยครับว่ามันเสีย วิธีเช็คเลย ถ้าเพื่อนๆเติมลมไปแล้วอะ ถ้าเพื่อนๆเติมลมไปแล้วอะสังเกตนะตัวนี้จะแทงได้ไม่ลึกเห็นไหมอันนี้คือดีได้นะครับ มันดีครับ สมมติว่าถ้าลมมันไม่มีอ่ะ ให้สามารถถ้าลมมันไม่มีอ่ะมันจะแทงลงไปลึก ถ้าเราสูบลมเข้าไปแล้ว มันจะทำให้เหมือนมีลูกโป่งอยู่ข้างในจะพองตัวทำให้มันดันมาครับ เอาไขควงเนี่ยวางลงไปแบบเนี้ย มันก็จะเข้าได้ตื้นอ่ะตื้นนิดเดียวเองเห็นไหม แต่ในกรณีที่มันเสียไปแล้ว สูบลมไปแล้วยังไงก็ไม่ได้ครับดูนะ อันนี้สูตรไขควงเลยแสดงว่าถังลมมันแตก มันจะเป็นคล้ายๆลูกโป่งข้างในมันแตกนะครับ มันไม่อยู่ละ มันเก็บไม่อยู่ละแบบเนี้ยสูบยังไงก็ไม่ได้เพื่อนๆทิ้งเลยนะครับ ซื้อใหม่ ถ้าใครเจอปั๊มน้ำตัดต่อถี่ๆบ่อยๆไงก็ ถอดนะครับถอดถังลมตัวนี้มาเช็คเลยสูบดูก่อนนะสูบเสร็จแล้ว แทงดูเงี้ยแทงไว้นานๆอย่างเงี้ย เอาไว้นานๆเลยนะครับสักชั่วโมงก็ได้แล้วสังเกตดูว่าถ้าไขควงยุบลงไปแสดงว่ามันเก็บลมไม่อยู่ก็เปลี่ยนทิ้งได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าเติมไปเสร็จแล้วใช้งานต่อไม่ได้นะต้องมาเช็คก่อนว่าหลังจากสูบไปแล้วอะมันจะใช้งานได้หรือเปล่าอารมณ์เหมือนยางรถนะยางรถรั่วก็ใช้ไม่ได้เราก็ต้องทำการปะก่อน เดี๋ยวนี้มันปะไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้ามันสูบแล้วมันอยู่เหมือนยางลมรถอ่อนมันก็ใช้ได้ต่อครับเพื่อนเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ